สวัสดีค่ะ วันนี้มีประเด็นการเมืองเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องที่สำนักข่าวใหญ่อย่าง AP ของสหรัฐนะคะเขาออกมาวิจารณ์ท่าทีของนายกแพทองธาร ใช้คำว่าประจบประแจงเกินไปหรือ too fawning ซึ่งฟังดูก็รู้เลยนะคะว่าไม่ใช่คำชมแน่ ๆ แล้วก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน
ครับ แรงทีเดียวครับคำนี้
เรื่องนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากคลิปเสียงที่เขาอ้างว่าเป็นบทสนทนาระหว่างนายกเรากับสมเด็จฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชานะคะ ที่มันหลุดออกมา วันนี้เราก็เลยจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดู จากข้อมูลที่เราพอจะมีว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง แล้วก็นะคะสื่อต่างชาติเขามองเรื่องนี้กันยังไงแน่ คือเรื่องมันเริ่มจากคลิปเสียงที่คนเรียกกันว่าคลิปหลานลุงใช่ไหมคะ
ครับที่เป็นข่าวกัน
ความได้แล้วก็กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา ก็คือการคุยกันเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา แต่จุดที่ทำให้หลายคนเอ๊ะสะดุดขึ้นมาก็คือมีการพูดถึงคนที่เรียกว่าแม่ทัพภาคที่สอง
อืม ตำแหน่งสำคัญนะครับ
ใช่ค่ะตำแหน่งสำคัญเลยเพราะว่ารับผิดชอบดูแลความมั่นคง ชายแดนด้านนั้นโดยตรง แต่การพูดถึงเนี่ยกลับมีลักษณะเหมือนกับว่าท่านเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือว่าเป็นอุปสรรคในการพูดคุยกัน
ครับผม
แล้วก็ประกอบกับน้ำเสียงท่าทีโดยรวมในคลิปอะค่ะ ที่หลายฝ่ายเขาก็ตีความไปว่าเหมือนการเป็นขอร้องหรือพยายามเอาใจสมเด็จฮุนเซนเป็นพิเศษ
ครับ
จนมันดูไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่
ใช่ครับ แล้วพอคลิปนี้มันออกมา สิ่งที่ตามมาเราก็น่าสนใจมาก ๆ ในมุมมองของนานาชาติหรือคนนอกประเทศเนี่ย ก็คือการที่สำนักข่าวระดับโลกอย่าง AP เขาเลือกใช้คำว่า too fawning นี่แหละครับ
ค่ะคำนี้เลย
ในวงการทูตหรือการเมืองระหว่างประเทศคำแบบนี้มันมีความหมายที่ค่อนข้างหนักนะ
อืม
มันไม่ใช่แค่บอกว่าเกรงใจธรรมดา แต่มันสื่อไปถึงขั้นว่าแสดงท่าทีที่อ่อนน้อมเกินไปจนเหมือนขาดความเท่าเทียมกันไปเลย หรือบางทีก็อาจจะมองได้ว่าเหมือนกำลังประจบประแจงเพราะจะหวังผลอะไรบางอย่างอยู่
อ๋อ ค่ะ
การที่สื่อใหญ่เขากล้าใช้คำนี้กับผู้นำประเทศเนี่ย มันก็สะท้อนว่าเขามองว่า เออ ท่าทีแบบนี้มันดูไม่ปกติไงครับ หรืออาจจะแบบว่าเขาเชื่อมโยงไปถึงเรื่องสถานการณ์การเมืองในบ้านเราด้วย ที่เขาอาจจะมองว่า เออ มันยังไม่ค่อยมั่นคงไม่นิ่งเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย ภาพที่ออกมามันก็เลยดูเหมือนเป็นการพยายามจะไปพึ่งพาอำนาจจากข้างนอกหรือเปล่า
โห พอเจอคำแรงๆ แบบนี้จากสื่อระดับโลกเข้าไป ผลกระทบที่ตามมานี่ก็คือชัดเจนเลยสิคะ ทั้งในและต่างประเทศ
แน่นอนครับ ในประเทศนี่คือกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็ดังขึ้นมาทันทีเลย มีการตั้งคำถามกันเยอะเรื่องวุฒิภาวะทางการเมืองของท่านนายกว่าการจัดการสถานการณ์แบบนี้มันเหมาะสมไหม การใช้คำพูดหรือท่าทีแบบนี้ มันส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ประเทศหรือเปล่า ก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันไปกว้างขวางเลยครับ
แล้วในแง่ของสื่อต่างประเทศล่ะคะ นอกจาก AP แล้วมีท่าทียังไงบ้างคะ
ก็พอ AP เขาเปิดประเด็นด้วยคำที่ค่อนข้างแรงขนาดนั้นนะครับ สื่อต่างประเทศอื่นๆ เขาก็หันมาให้ความสนใจมากขึ้นตามไปด้วย
อ๋อ ก็คือจับตาดูมากขึ้น
ใช่ครับ กลายเป็นว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จำกัดวงอยู่แค่ในบ้านเราอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าถูกจับตามองในระดับนานาชาติเลย มันเหมือนการไปตอกย้ำภาพความเปราะบางหรือความไม่แน่นอนบางอย่างในการเมืองไทย ในสายตาคนข้างนอกนะครับ
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยท่านนายกเองก็คงจะเจอแรงกดดันน่าดูเลยนะคะ ทั้งจากในประเทศที่คนก็วิจารณ์กันเยอะ แล้วก็จากต่างประเทศที่สื่อก็จับตามองอย่างใกล้ชิด
ถูกต้องครับ ถ้าเรามองภาพรวม จะเห็นเลยว่าแรงกดดันมันมาจากหลายทางพร้อม ๆ กันเลย คือแรงกดดันจากภายในประเทศเนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว จากเสียงวิจารณ์ของคนในสังคมเอง นักการเมืองฝ่ายตรงข้าม หรือแม้แต่ในหมู่ประชาชนทั่วไป
ค่ะ
พอมีรายงานข่าวจาก AP เข้ามาอีก มันก็เหมือนเป็นการเพิ่มแรงกดดันจากภายนอก เข้ามาซ้ำเติมเข้าไปอีก
เหมือนโดนสองเด้งเลย
ประมาณนั้นครับทำให้สถานการณ์มันดูซับซ้อนขึ้น แล้วก็น่ากังวลมากขึ้นด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้แน่นอนว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น แล้วก็ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลก ไม่มากก็น้อยละครับ การดำเนินนโยบายต่างประเทศหลังจากนี้ไปก็อาจจะถูกจับตามองเป็นพิเศษมากขึ้นไปอีก
สรุปแล้วนะคะ ประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องคลิปเสียงหลานลุงที่หลุดออกมานี่แหละค่ะ มันนำไปสู่การวิจารณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงจากสื่อใหญ่อย่าง AP ด้วยคำว่าประจบประแจงเกินไป
ครับคำว่า too fawning
ซึ่งคำนี้เนี่ยมีความหมายที่ลึกกว่าแค่การแสดงความเกรงใจธรรมดาธรรมดานะคะ
ใช่ครับ
แล้วทั้งหมดนี้ก็ได้สร้างแรงกดดันรอบด้านเลย ทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกประเทศต่อนายกรัฐมนตรีแพทองธาร แล้วก็รัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้
ครับผมประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะลองนำไปขบคิดกันต่อได้นะครับ ก็คือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อทิศทางการเมืองไทยในระยะยาวต่อไปยังไงได้บ้าง
อืม นั่นสินะคะ
แล้วก็รัฐบาลเองหรือตัวท่านนายกเอง จะมีแนวทางหรือว่ากลยุทธ์ในการรับมือกับแรงกดดันที่มาทั้งในและนอกประเทศ ที่มันถาโถมเข้ามาแบบนี้เนี่ยในรูปแบบไหนกัน ซึ่งก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ